โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากเนาะ <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มีคนขอเข้ามานะครับ เป็น อาวุธ ประทัดจีนนะครับ สำหรับประทัดนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะ ก็รูนก็มีอยู่ 3 อันเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นโจมตีธาตุ อัตรา critical นะครับ สุดท้ายก็ แนะนำเป็น 2 สายอยู่ดีนะครับ 3 สายแล้วกันอะ อันสุดท้ายเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นคีย์ล้วนให้ดูนะครับ ว่ามันจะต่างจาก คีย์ผสมยังไงนะครับ อย่างแรกเอาเป็นโจมตีธาตุก่อนแล้วกันนะครับ โจมตีธาตุก็จะมี โจมตีธาตุนะครับ แล้วก็เจาะธาตุนะครับ ถ้าจะเล่นแบบเต็มๆเนาะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะพกอัตราคีมานิดหนึ่งก็พอนะครับ ก็ต้องดู status ตัวเองด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้อัตราคีผมอยู่ที่ 88% อย่างเงี้ย มันก็พอแบบอันนี้อยู่นะครับ หรือไม่จะใส่เป็นเจาะธาตุแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นเจาะธาตุแบบนี้เลยนะครับ ก็ส่วนตัวแล้วถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นปานกลางรูนเขาจะไม่ครบขนาดนั้นนะ ก็แนะนำให้ดันถึงเลเวล 4 ก็พอนะครับ อย่าเพิ่งรวมเป็นเลเวล 5 นะ ใส่เลเวล 4 ให้เต็มก็พอนะครับ สีม่วงก็เป็นโจมตีธาตุ อัตราคี พลังโจมตีอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่พอจริงๆนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ ใส่เป็นต้านคีเนาะ หรือผู้เล่นใหม่ อาจจะอัตราคียังไม่เยอะพอนะครับ ก็ใส่เป็นอัตราบล็อกก็ได้นะครับ มันกันได้ทั้งคีกันได้ทั้ง โจมตีธาตุนะ ถึงมันจะกันไม่ได้เฉพาะทางนะครับ เช่นต้านคีมันก็กันเฉพาะทางเนาะ ก็คือ โดนอัตราคีมา มันก็โอกาสติดก็น้อยลงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเจอฝั่งตรงข้ามที่ใส่โจมตีธาตุมาอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่มีกันอะไรเลยนะครับ <laughs> แห้งเลยนะครับ หรือถ้าคุณใส่ต้านธาตุมาอย่างเงี้ย คุณเจอสาย critical อย่างเงี้ย คุณก็เจอคีหน้าแหกเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อยู่ที่ว่าคุณเจออะไรเยอะกว่ากันนะครับ ซันกีก็ ส่วนตัวถ้าเป็นโจมตีธาตุผมจะใช้เป็นเขี้ยวเหล็กแทนนะครับ กดแรงเลยเพื่อแสดงประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนะครับ กดเลย กลัวอะไรครับ <laughs> ล่วงก็ล่วงนะฮะ ถ้าสู้ไม่ไหวก็คือไม่ไหวนะครับ ถ้าสู้ไหวก็สู้ไหวนะครับ เพราะว่าถ้าเวลากดแรงนะครับผมอยู่ฮีโร่1นะครับ อย่างน้อยก็เจอคนแบบ เทียบเท่าหรือเยอะกว่าอยู่ดีนะครับ มันจะแสดงประสิทธิภาพเยอะกว่านะครับ ในการกดธรรมดาเนาะ อยู่ที่ว่าจะกดเจอคนไหมแค่นั้นนะครับ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวมาดูค่า stack เนาะ เลือดอยู่ 75,000 นะครับ น้อยตามคาดเนาะ พลังโจมตี 9,500 นะครับ speed อยู่ที่ 2,000 เนาะ อัตราคี69 นะครับ อันนี้คือไม่ต้องไปวัดมาเลยนะครับ ไม่ต้องคิดว่ามันจะติดเลยนะครับ พลังโจมตีธาตุอยู่ที่ 6,500 นะครับ เจาะธาตุเนาะ เจาะธาตุอยู่ประมาณ 125 นะครับ โอเค ตานี้เจอไม่ตึงมากนะครับ แต่เจอดาบนะ ก็ ต้องชาร์จยิงนะครับ ยิงไม่ไหวนะ น่าจะไม่ถึงด้วย ถึงด้วย เห็นไหม ประมาณหมื่นกว่าๆนะ อันนี้เป็นสายโจมตีธาตุนะครับ คือไม่ต้องเน้นติดเกียร์ คือเป็นคนแบบไม่หวังผลประโยชน์อะ ประมาณว่าไม่ต้องลุ้นเกียร์ ติดก็ช่าง ไม่ติดก็ช่างอะ ติดก็ดีนะครับ แรงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าไม่ติดมันก็แรงของเขาอยู่แล้วอย่างนี้นะครับ คือเป็น damage ที่ชัวร์กว่าเนาะ ทำไมถึงแนะนำเป็นโจมตีธาตุนะครับ เพราะว่า มันแรงกว่าพลังโจมตีธรรมดานะ หุยลดพาวมาก่อนเลยเหรอ ถ้าใส่พลังโจมตีล้วนอย่างเงี้ย มันเบากว่านะ เราใส่โจมตีธาตุดีกว่านะ เพราะว่าอย่างน้อย มันก็คงไม่มีใครบ้าจี้มาใส่ต้านทานธาตุแบบเต็มๆนะ นอกจากจะแบบตึงตึงแบบตึงตึงโคตรๆอะ แบบ V16 อย่างเงี้ย แบบนั้นเขาแบบของเต็มแล้วนะครับ เขาไม่กลัวต้านคีนะ เขาก็จะเน้นเป็น เขาก็จะเน้นเป็นต้านธาตุเลือดสัตว์ขี่อย่างนี้แทนนะครับ ส่วนมากเขาจะใส่เป็นโจมตีธาตุนะ ซึ่งเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเราไม่ใส่ต้านธาตุกันแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเจอพวกเดียวกันนี่ เอาเรื่องฮะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ
No place to run.
โอ้ยิงเราจริงด้วย อ้าวไม่ใช่ ถึงไหม โอเคไม่ถึง โอ้โห นายคาดเดาระยะการตกได้แย่มาก ดูดิ แต่ก็ถือเป็นเรื่องดีของเรานะ เขาก็ยิงวืดเหมือนกันนะ อ่ะ สาดเลยครับ โจมตีธาตุบวกพลังโจมตี เฮ้ย จุ๊บ 70,000 หายไปเลย ยังไม่ทันโดนลูกปลายนะครับ เห็นไหม 70,000 นะครับ ก็เป็นโจมตีธาตุนะ ก็เดี๋ยวลองไปเทียบกับรูนอื่นดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ น่าจะร่วงนะ เพราะว่าเขากดชาร์จนะ เนี่ย 35,000 36,000 ก็ <laughs> damage ต่างกันแบบสิ้นเชิงนะครับ อันนี้คือคุณต้องมีอัตราคีเยอะพอสมควรนะ ที่จะเล่นแบบสาย critical แบบเนี้ย แต่ถ้าไม่ติดก็อย่างว่านะครับ จะเบาหวิวเลยนะ สำหรับใครที่ยิงไม่ติดนะ เพราะฉะนั้นมันก็สองด้านนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น รูนผสมนะ รูนผสมนะ กดไหมเอ่ย ก็รอประมาณ 10 วินะ VN Coffee โอเค เขาไม่กดนะครับ ก็ เห็นไหมถามว่าเล่นได้ไหม ก็พอเล่นได้นะครับ ถ้าเจอแบบ ไม่ตึงมากนะ ก็อันนี้เป็นชุดรูนที่ผมเล่นแบบปกตินะ โอ้ รอบนี้เจอตึงนะครับ เจอปลาปักกระเป้า2เลยนะ โอ้โห V16 คู่ด้วย โอ้โห เพื่อนเราบางมาก เรียบร้อยโดนซ้ำ แห้งครับ แตกแน่นอนไม่ต้องสืบครับ 27,000 แบบแข็งมาก เถื่อนมาก ก็เคาะไปครับ เห็นไหม 1,000 กว่า เห็นไหม ถ้าไม่ติดคีย์คือเบามากเลยนะ สำหรับสาย critical อ่ะ แต่ถ้าเป็นโจมตีธาตุนะครับ อย่างน้อยคุณก็ยิงเข้าประมาณ 2,000 นะ ถ้าไม่ติดคีย์นะ มา ลองมาพาวดูครับ ก็มีบูทอัตราคีย์อีก 50% จากม้านะครับ ลืมให้ดูเลยนะ 6,100 โอ้โห นั่นแหละครับ <laughs> ถ้าเป็นดาบนะ น่าจะแรงกว่านี้นะครับ ก็ตึงเกินนะครับ ไม่ไหวเนาะ เราพอยืนได้พาวบ้างนะครับ แต่ damage เราไม่มีปิดเขานะ ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ อันนี้น่าจะประมาณ 600,000 700,000 นู่นแหละครับ น่าจะตึงเกินไปนะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะ ต้องรอเจอแบบเท่าๆกันนะครับ โอเค นะ คนนี้เมื่อกี้นะครับที่อยู่ทีมเรานะ สำหรับฝั่งแดงนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ถึกมากนะ เพราะว่า โดนฝั่งตรงข้ามสะกิดแบบเกือบตายเลยนะ แต่เขาไวนะครับ ก็เราใส่ต้านคีมาอยู่นะ เพราะฉะนั้นอัตราคีน่าจะติดแบบไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าดวงเกลือๆก็น่าจะติดแบบรัวๆเหมือนกันนะฮะ เม็ดแรกไม่เป็นไร เม็ด2ก็ไม่เป็นไร โอเคสวย ติด skill ของ ประทัดด้วยนะครับ นี่ไงเพิ่มเกราะ 20% แล้วก็การขุดนะครับ โอ้ย <laughs> สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคนรู้จักนะ โอ้โหเบิ้ล แต่ไม่แรงนะ ไม่ติดขี้ ตอบเขาก่อนนะครับ เป็นมารยาทนะ ส่งมาส่งกลับเนาะ ก็เรามีเกราะเพิ่มอีก 20% นะ โอเค เขาพาวเราจริงด้วยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ต้านคี คือแบบ ไม่ติดคีคือโดนหมื่นนิดๆ แต่ถ้าติดคีมาเจอ 17,000 18,000 เลยนะครับ มันลด damage ไปเกือบครึ่งเลยนะ ถ้าเจอสาย critical นะ มันจึงคุ้มนะครับ ในการใส่ต้านคีนะ
Warning! Super fireworks!
เห็นไหม ถ้าไม่ติดคีนะครับ damage หลักอยู่10,000เดียว ลูกปลายนะครับ ติดคี 11,000เท่ากันอ่ะ <laughs> นะถามว่ามันเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับ ถ้าตัวยืนไหวพอนะครับ ขออนุญาตนะครับ ต่อไปเป็นพลังโจมตีล้วนนะครับ ก็เทียบ damage กันไปเลยเนาะ อันนี้เป็น rune ลงดันผมนะครับ เดี๋ยวเสียสละสล็อตให้นะ rune ลงดันผมจะใส่ critical ล้วนหมดเลยนะครับ พลังโจมตี พลังโจมตีรู้สึกจะมีพอนะ เอาไม่พอ โอเคไม่เป็นไรนะ รวมได้ครับ รวมได้ เอาไม่มี เวรกรรม <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยไปกดมาเพิ่มนะครับ สามารถหาได้จากในกิลเลยนะ เฮ้ย จมวิว4เหรอ โอเค เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะพออยู่นะ อยู่ในร้านค้ากิลนะครับ สำหรับรูนโจมตีนะ เห็นไหม นี่รูนโจมตีเลเวล4นะครับ ก็ 4 เม็ดรวมเป็น1เม็ดนะครับ เป็นเลเวล5เนาะ เราต้องถอดอันนี้ออกก่อนครับ รวมรูนเฉพาะเลเวลพิเศษ น่าจะอยู่ล่างๆนะ อันนี้ไงโจมตีเลเวล5 โอเค ใส่แบบเต็ม max เลยนะ ไม่มีผสมนะ จะได้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยนะครับ จัดกันแบบจ๋าๆเลยนะ อันนี้ก็จะใส่เป็นต้านคีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า แรงผมนี่ คีเยอะนะ สังเกตได้ว่าเมื่อกี้นี่อัตราคีแบบบานเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูค่า status นะครับ พลังโจมตีอยู่ 10,000 เพิ่มมาประมาณ 5,500 นะครับ เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ ต้านคีอยู่ 90% นะครับ ทุกรูนเลยนะ 3 รูนอะ จะอยู่ 90% หมดเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ โอเค อัดคลิปอยู่ครับ อ่ะ เป็นพลังโจมตีนะ พลังโจมตีไม่มีอันนี้ ก็ใส่เป็นเกี้ยวกุดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้บวกอัตราคีนะครับ นี่เห็นไหม damage รอบนี้เพิ่มขึ้น 30% สำหรับม้านะครับ skill มันเพิ่ม damage 15 นะ แต่ว่ามันเพิ่มอัตราคี 50 ซึ่งเราไม่ได้ใส่อัตราคีอยู่แล้ว เพราะว่าโอกาสติดมันน้อยมากนะครับ หลายๆคนยังเห็นนะ ขนาดผมอัตราคีค่อนข้างเยอะนะ มี boost จากม้าอีก ยังไม่ค่อยติดเลยนะครับ ซึ่งถ้าใส่ม้ามา เหมือนจะไร้ประโยชน์ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ ถ้าคุณไม่ได้เล่นอัตรา critical นะครับ โอ้โหเนี่ยต้องตัวนี้ไปได้ทุกที่นะครับ โหดมากสำหรับเจ้ามังกรนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะแพ้นะ <laughs> เห็นไหม อัตราคีค่อนข้างแบบ จัดนะครับ เยอะมาก เห็นไหม โอ้ย นายอยู่ใกล้ ควรจะยิงตัวไกลๆสิ แล้วเราจะยิงยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ ตีมุมไว้ประมาณ 70 องศานะครับ จริงๆมันจะเหลืออยู่ประมาณ 67 นะ แล้วก็บวกลบลมนิดหน่อยนะครับ ถ้าคำนวณตามสูตร 90 องศานะครับ เห็นไหม ลมไปทางนู้นก็ มาทาง ซ้ายๆหน่อยนะครับ อ้าว เชี่ย ลดพาวหน่อยเพื่อน โอเค เพราะว่าฝั่งตรงข้ามสามารถอันตีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอา2เทิร์นนะ อู้ ลดพาวไปลดพาวมานะครับ เดี๋ยวเราต้องบินไป ลดพาวฝั่งตรงข้ามนะ จะเรียกว่าบินก็ไม่ถูกนะครับ ต้องห่อไปเนาะ ใช้มังกรในการห่อไปนะครับ อุ้ยแม่นนะ เห็นไหม ถ้าไม่ติดคิติคอนอ่ะ แล้วติดเพิ่มเกาะ 20% ด้วยนะครับ มีการขุดแถมมาด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับประทัดเนาะ ลดพาวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวความชิบหายมาเยือนนะครับ นี่เห็นไหม เทิร์นเขาพอดีนะครับ เราต้องคำนวณดูด้วยนะว่าเทิร์นมันไหลไปยังไงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะชิบหายได้นะครับ <laughs> เห็นไหม ถ้าไม่ติดคีย์คือเราจะโดนเบามากนะ เพื่อนนายก็อย่ามาอยู่ใกล้เราสิ พยายามอย่าอยู่ใกล้กันไว้นะครับ เดี๋ยว <laughs> นี่ไง Turn เราหรือเปล่า แต่เป็น turn ของ อุ้ย เพื่อนแรงนะ เพื่อนแรงนะ ถือว่าเพื่อนแรงมากนะครับ งั้นก็ ลบอันนี้ไปก่อน ซึบ เสร็จแล้วเราก็ แบบนี้ ห้ามฮิวไปนะครับ เข้าไปหนึ่งที ปัง เจอห้ามฮิวนะ เขาฮิวไม่ได้นะครับ อย่างน้อยเขาก็เพิ่มเลือดไม่ได้นะครับ บินให้ได้ด้วย <laughs> นี่เห็นไหม เพราะว่า turn ต่อไปเขาจะ ulti นะครับ มีลด damage 30% นะ เขาน่าจะพาวเพื่อนเรานะครับ
No place to run.
เอ้า ยิงเราเหรอ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย ความมืดเป็นเหตุ เมื่อกี้ โอ้โห เขาจัดเต็มอย่างนี้เราตายได้เลยนะครับนะ เราต้องตอกย้ำเขาเข้าไปนะครับ ป่วนนะ แนะนำให้ป่วนนะ 14,000 โดนลดอันนี้ด้วย องศาด้วยนะครับ เอ้ย เขาเกือบตายแล้วนะ ถือว่าไม่ถึกมากนะครับ ขนาดยิงธรรมดา 14,000 เลยนะ ปกติถ้ากดลดความเสียหาย ประมาณ 30% อย่างเงี้ย
No place to run.
มันจะโดนประมาณ 11,000 อย่างงี้นะครับ เห็นไหม เพื่อนยังอันตีเข้าอยู่นะ หรือว่าเป็นเพราะพลังโจมตีวะ นั่นแหละ เพราะว่าเราไม่ได้สนใจว่าจะติดคีย์ไหมนะครับ เราเน้น damage อัดหน้าอย่างเดียวนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็มาลองให้ดูนะครับในการเล่น rank ฮีโร่นะ ผมอยู่โซน1 เซิร์ฟ2นะครับ ซึ่งไม่ต้องถามนะว่าพลังจะตึงขนาดไหนนะ ที่1ของเซิร์ฟนะครับ คนนี้เลย พลัง 700,000 นะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ขอเข้ามานะครับ สำหรับรูน ประทัดจีนนะครับ ก็สามารถไป ปรับใช้กันได้นะครับ ว่าทั้ง3สายนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ถูกแล้ว ถูกแล้ว ทั้ง3สายนะครับ คุณชอบสายไหนก็ไปเล่นกันได้นะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ เป็นโจมตีธาตุเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ